วันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเมื่อวานได้ร่วมกันจับกุมตัวไฮโซลูกนัท ซึ่งต้องหากระทำความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้อื่น จับกุมตามศาลจังหวัดพัทยาลงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการจับกุมสืบเนื่องจากคุณปลาง ผู้บริหาร U Drink I Drive โพสต์คลิปวิดีโอผ่านโซเชียลมีเดียเล่าเหตุการณ์ที่พี่ฉลองชัย พนักงานขับรถบริการลูกค้าของบริษัทถูกไฮโซนักกิจกรรมการเมืองชื่อดังซึ่งเป็นลูกค้าทำร้ายร่างกายขณะขับรถไปส่งที่สัตหีบ ซึ่งเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ โดยในคดีนี้พนักงานสอบสวนมีการออกหมายเรียกไฮโซลูกนัทไปแล้ว สาม ครั้ง แต่ไฮโซลูกนัทไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก จนกระทั่งพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับไฮโซลูกนัทในข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ และถูกตำรวจดสจับกุมได้ที่บริเวณร้านกาแฟภายในปั๊มบางจากรามคำแหงขาเข้าถนนรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครก่อนนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป